ก็ไม่เยอะหรอก ประมาณฝาหนึ่ง
อืม
แล้วก็น้ำ น้ำเปล่าเรานี่แหละ
ครับ
น้ำอะไรก็ได้น้ำในทุ่งนาอะไรก็ได้
อืม
พอหมักไปเรื่อยๆพวกพยงพยาธิอะไรมันจะตายหมด
อืม
แล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือด้วย
ครับ เกลือ เกลือไอ้เกลือแกงเกลือเรากินทั่วไปแหละ
ครับ อืม
ประมาณ
ภาษาเขมรเรียกอะไรนะ
เมล
เมล <laughs> อ่า
ครับเมลเมลเมล เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำหมัก จากฝรั่งในสวน
อืม นี่ไง
สูตร สูตรหมักของผมก็ง่ายๆเลยนะ
อืม
เดี๋ยว
หมักให้วัวกิน
ครับหมักให้วัวกิน
โอ้
วัวมันจะชอบกินของหมักเพราะว่ามันหอม
มีส่วนผสมอะไรบ้างที่นี่
ไอ้นี่ก็ผลไม้ที่เราหาได้ทั่วไปอ่ะ
อะไรก็ได้
ครับอะไรก็ได้ถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยผมมีฝรั่งเนาะ
อืม
แต่ถ้าหน้ามะม่วง
อืม
เอามะม่วงก็ได้เพราะมะม่วงวัวเขาก็ชอบเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่อันนี้ผมเอากล้วยด้วย
อืม
กล้วยที่เขาปิ้งขายน่ะ
ครับ
เปลือกมันอ่ะ
อืม
แต่เขาเอาทิ้งเนาะ
ครับ
เพราะว่าเอาเปลือกมันมาใส่
อ๋อ เปลือกพวกก้างพวกอะไรก็ใส่ได้
ครับ ก้านใบอะไรก็ได้ได้ทุกอย่างเลยกล้วยใบกล้วย
วะ อืม
ทั้งต้นเลยกล้วยได้ทั้งต้นเลย
ได้ทั้งต้นเลย
ครับ
มาหมัก
มาหมัก ของหมักเราก็มีนี่กากกากน้ำตาล
กากน้ำตาล หาซื้อได้ทั่วไป
ครับหาซื้อได้ทั่วไป
เกษตรพันธุ์เนาะ
ครับ
ครับ
อ่าร้อยหนึ่งแกลลอนร้อยหนึ่ง
อืม ใส่เยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะหรอก ประมาณฝาหนึ่ง
อืม
แล้วก็น้ำ น้ำเปล่าเรานี่แหละ
ครับ
น้ำอะไรก็ได้น้ำในทุ่งนาอะไรก็ได้
อืม
พอหมักไปเรื่อยๆพวกพยงพยาธิอะไรมันจะตายหมด
อืม
แล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือด้วย
ครับ เกลือ เกลือไอ้เกลือแกงเกลือเรากินทั่วไปแหละ
ครับ อืม
ประมาณ
ภาษาเขมรเรียกอะไรนะ
เมล
เมล <laughs> อ่า
ครับเมลเมลเมล
ครับ
ถ้าคนไทยจะฟังอะไรเมลเมล
<laughs>
<laughs> มันคืออะไรเมลเมลเมล
ก็คือเออ
เป็นภาษาเขมร
อืม
แล้ว
เกลือใช่ไหมครับ
ครับเกลือ
อืม
เกลือประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะก็ได้
ครับ
ก็ใส่อันนี้ผมไม่ได้วัดนะประมาณหนึ่งฝา
อืม ใส่เข้าไปเลย
เท ครับ ก็ไปตักน้ำมาใส่ ตักน้ำโอ่งน้ำอะไรเราปกตินี่แหละ
อ่า
ใส่
อืม
อันนี้ก็เอามือคนเอาเลยก็ได้ครับแล้วก็ไปล้าง
ไม่มีเชื้อ ไม่ไม่มีโรค ไม่มีภัย
ครับไม่มีเชื้อโรคครับ
เอาวัวเขาจะกินยังไงแบบนี้ ให้ให้ให้กินได้เลยบ่
ครับ ไอ้นี่ไอ้นี่คือหมักนานแล้ว
อ่า
ประมาณสามสี่สามสี่วัน
ครับ
ไอ้ตัวนี้เพิ่งใส่ใหม่
เออ
มันก็จะเริ่ม หมักของมันเรื่อยๆ
เยอะ ครับ
ครับ
ไอ้ตัวไหนที่เขากินได้แล้ว
ตัวนี้
ครับ
จะเขาจะชอบกิน
เออ
คือมันอ่อนนี่มาลองดูนะมันจะชอบหรือไม่ชอบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นผลนี่จะหาว่าผมโมโกหก
ครับ อืม อืม
นี่ชอบชอบไหม
หรือ
นี่เห็นไหมเขาชอบหรือไม่ชอบนี่
มันจะหวานบ่
มันก็เหมือนไวน์ไวน์เรานี่แหละ
<laughs> เออ
ครับมันจะเป็นไวน์
หวานสำหรับวัวเนาะ
ครับไวน์สำหรับวัว อันนี้พอ
อืม เฮ้ยใช่สำหรับขุนได้เลยเนาะ
พอ ครับ อันนี้เขาชอบ
อืม
มันก็เหมือนคนเรากินเบียร์
ครับ
อ้วนไหม
เออ
อ้วนนะก็วัวก็เหมือนกันนี่
เนาะ ครับ
วัวมันก็เหมือนกินเบียร์กินไวน์
ครับ
มันจะไปช่วยกระบวนการหมักในกระเพาะวัว
อืมการขับถ่ายสะดวก
ครับมันจะหมักดี
อ๋อ
เนี่ยนะเขา เขาหอม
วัว ครับ
มันจะหอมกากน้ำตาล
อืม
มันจะหอมมันจะได้กลิ่นกากน้ำตาลคือมันชอบ
ครับ
เนี่ย
โอ้
ครับไม่เสียสักบาท
ครับ
เสีย
ไวน์ดีๆสำหรับวัวเลยนะ
ครับ เสียเสียแต่ค่ากากน้ำตาลหนึ่งร้อยบาท
ครับ
แกลลอนแกลลอนละร้อย
ก็ใช้ได้นาน
ครับซื้อได้โอ้ยอันนี้
เอามีฝรั่งให้เขากินเขาจะกินฝรั่งไหมปกติเขาจะ
ฝรั่งฝรั่งชอบชอบชอบเหมือนกันอันนี้ฝรั่งสดนะ
อืม ครับ
ชอบเหมือนกันนี่
อืม
ชอบของชอบเลยเลยผลไม้มะม่วงมะม่วงก็ชอบเหมือนกัน
อืม อืม
นี่นี่
นี่ถ้าเรามีก็เก็บ
อืมกัดอืม
ถ้าเรามีเราก็เอามาให้วัวได้เลยเนาะไม่ต้องไปโยนทิ้งเนาะ
ถ้าให้อย่างเงี้ยวัวมันจะเชื่อง
อืม
ครับมันจะไม่ดื้อ
ครับ
คือเรา ก็คือเราให้มันกินนะ
อืมเลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลานเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ คือ
ครับผม
มันไม่ต้องไปซื้อเขาเหมือนพวกหัวหงหัวอาหารข้าวโพดทรงข้าวโพดสับ
อืม
ถุงละ เป็นร้อยเหมือนกัน
ครับ
ก็เลี้ยงแบบนี้ยิ่งทุกวันเนี้ยราคาถูกนะ
อืมต้องลดต้นทุนให้ได้
ตัวเนี้ยไม่ถึงหมื่นนะแต่ก่อนหมื่นกว่า
ครับ
ทุกวันเนี้ยหลักพัน
อืมอันนี้เป็นพันธุ์อะไรพี่เนี่ย
อันนี้เป็นลูกผสม
ลูกผสม
จริงๆอ่ะถ้าใครอยากเลี้ยงใหม่อ่ะ คุณอย่าไปโลกสวยอย่าไป
อืม
คือคือครับ เหมือนพวกไอ้วัวแพงพงแพงๆอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องไปเลี้ยงพวกเลือดทรงเลือดสูง
เออ
เลี้ยงยาก
ครับ
มันไม่ทนแดดทนฝน
ต้นต้นทุนสูงด้วย
ไม่ทนโรคครับแล้วแพงด้วย
ครับ
ไอ้วัวบ้านเรานี่แหละ
อืม
เราอยากได้ปุ๊บเราเอาวัวบ้านๆเรามาก็เราผสม
อืม
ผสม ไอ้พ่อพันธุ์อ่ะ
ครับ
มันก็จะออกมาเป็นลูกครึ่ง
โอ
มันจะทน
้
ทนแดดทนฝนทนร้อนทนโรค
อืม ครับ
มันจะไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยหมดต้นทุนเยอะ
อืม อันนี้แม่เขาอยู่ไหนหมดอยู่ละแวกตรงนี้หมด
ครับ แม่เขาจะไปข้างนอก
อ๋อ
ไอ้ไอ้นี่มันยังมีน้ำ
ครับ
ก็เลยยังไม่ไปมัด
อืม
พอน้ำแห้งก็ไปมัดข้างนอกได้
มีกี่ตัวทั้งหมด
สิบ สิบหกตัว
สิบหกตัว
รวมทั้งตัวเล็กแต่ก่อนมีสิบห้าตัวเพิ่งออกมาไอ้ตัวน้อยตัวนั้นแหละตัวหนึ่งเป็นสิบหก
อืม อืม
ปกติถ้าราคา ดีเหมือนแต่ก่อนอะ
ครับ
ราคาได้แต่ก่อนก็ก็ขายไปบ้างแล้วแต่นี่มันราคามันตก
อืม อืมเก็บไว้ก่อน
ก็เลย ครับเก็บไว้ก่อน
ครับ
รอดูอีกสักปีหน้า
อืม
ถ้าราคาขยับขึ้นก็พอได้อยู่
ครับ ก็เดี๋ยวเห็นว่ารัฐบาลช่วยเกษตรกรอยู่นี่
ครับ
<laughs> ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณช่างตองมากๆนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ